สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดแล้ว เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือมองไม่เห็น
อ๋อเชื้อราขึ้นสมองค่ะ
เชื้อราขึ้นสมอง อันเนี้ยเอาไปจำนำไว้ใช่ไหม
ใช่
เอาไปจำนำไว้กี่บาทครับ
สี่พันห้าค่ะ
เอาไปจำนำไว้สี่พันห้า
ค่ะ
ไม่ได้ส่งรูปอะไรมาให้ผมดูเลย อันนี้นั่งนั่งรถไฟมากับคุณแม่
มารถรถตู้แล้วก็แท็กซี่
อืม
แล้วก็รถตุ๊กตุ๊กแล้วก็มาต่อรถไฟ
อืม อันนี้คือ
ค่ะ
มองไม่เห็นผม
ไม่เห็นเลยจ้ะ
เมื่อกี้ยังผมบอกผมว่าเสื้อสีเหลืองเลยนะ นะครับ ผมใส่เสื้อสีขาว ก็คือ
ค่ะ
ก็คืออย่างนี้นะ นี่ครับ ที่น้องเขานำมานะครับ เป็นพระ ก็คืออันนี้ใครใครเลี่ยมไว้
แม่แม่เรียกไว้
คุณแม่เลี่ยมไว้ แล้วแล้วคุณแม่ คือทำไมถึงจะต้องขายล่ะครับ ต้องไปทำอะไรไหม
ต้องใช้ตังค่ะ
ต้องใช้ตังค์
ไปหาหมอด้วยค่ะ
ต้องไปหาหมอ อ๋อ คุณแม่ยืนด้วยได้ได้นะ นะ คุณแม่ยืนด้วยได้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ คุณแม่เนี่ย เอ่อ คุณแม่ยืนใกล้ได้นะครับ ก็คือคุณแม่พาลูกลูกสาวมา คือเชื้อราขึ้นสมอง
ค่ะ
อืม แล้ว แล้วเราคิดว่าเราจะจะได้เงินกี่บาทนะครับ ที่นำมา เพราะว่าจำนำไว้สี่พัน เราอยากได้เงินกี่บาท
มาเท่าไหร่บอกเลยเหรอ
ครับ บอกได้บอกได้
สองพันเก้า
เรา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 อยากได้เพิ่มประมาณสองพันหรือยังไง ไม่เข้าใจ
เออประมาณหมื่นนะคะหมื่นกว่า
เราอยากได้อยากเราอยากได้หลักหมื่น
ค่ะ
ก็คือพระสององค์นี้นะครับ อยากได้ประมาณหมื่น เพื่อที่จะมีส่วนต่างนะครับ จากโรงจำนำถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อืม คุณแม่ค่ารถเท่าไหร่
เมื่อกี้ที่มาก็ห้าร้อยกว่าบาทสองคน
อืมเมื่อกี้ห้าร้อยคนไปรับที่สถานีรถไฟคือผมห่วงไง ผมให้คนไปรับที่สถานีรถไฟนะครับ ผมก็ให้เขาไปห้าร้อยจ้างเขาเหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่คิดนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
นี่กรอบไปเลี่ยมมา เลี่ยมมาเสียบใส่
ผมอ่ะไม่รู้หรอกนะ ว่าเราจะได้ถึงหมื่นหรือเปล่า เพราะว่าพระมันองค์เล็กนะครับ พระมันองค์เล็ก
ค่ะ
ผมเนี่ยจะแกะให้เลยนะ เพราะว่าจะพาไปเอ็กซเรย์ก็ไม่รู้นะครับ มองไม่เห็นนะครับ คุณแม่เดี๋ยว เดี๋ยวจะหลอมให้เลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ
แต่
แต่มันก็ควรที่จะเกิน สี่พัน อยู่แล้วนะครับ คุณแม่ คุณแม่เถิบเถิบนิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาใกล้ลูกนิดนึงอ๋อ เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณเก้าปี
ประมาณเก้าปี คือคือสนิทเลยเก้าปี
ค่ะเพิ่งจะมาเห็นแสงแล้วก็เห็นลางๆเมื่อเร็วๆเนี้ย
อื มอือฮึอือฮึ
ถือว่า ใน
ก็ต้องรักษาตัวกันต่อเนาะ
ในตลาดพระ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
ลองแกะดูนะเดี๋ยวผมแกะให้เลยตอนนี้
ขายแบบมีราคา
แล้วคุณแม่ล่ะคิดว่าจะได้กี่บาท
หมอไม่ทราบอะค่ะว่า
ไม่ทราบเลยแล้วเลี่ยมมาตอนนั้นกี่บาท
พันห้า
พันห้า
พันห้าสมัยที่คุณแม่เลี่ยม
แม่อยู่ปหก
สมัยแม่อยู่ปหก
ค่ะ
อืม นะครับ
ไม่
เอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับคุณแม่นะ
จ้ะ
อืม ไปจำนำไว้สี่พันนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เอามานะครับ เอ่อที่นี่ดูนะครับว่าจะได้กี่บาท คือจะเอาไปรักษาตัว
กำไรแล้วตอนนี้ ผมเรื่อง สองหมื่นกว่าบาท
แล้วคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
ขายของค่ะ
ขายของ
ของอยู่ตลาดนัดขายทอดมันปลากายห่อหมกปลากายค่ะ
ทอดมันปลากาย ขายทอดมันปลากายอยู่กับลูกสาวสองคนเหรอ
จ้ะ
อ๋ออยู่กันแค่นี้
ค่ะ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ถามต่อเนาะก็ไม่เป็นไรเราจะอยู่กันกี่คนก็ ก็อบอุ่นได้นะถ้าถ้าเราเข้มแข็งอะเนาะ ก็อบอุ่นได้นะครับอ่ะแม่ดูนะ
อยากจะเยอะเพราะว่า
แม่ดูนะครับ น้ำหนักเนี่ย
คนคนละชิ้นเจ้าของคนละคน
โอ้โห เพื่อนๆครับ น้ำหนักนี่ไม่หนักเลยอะครับอยู่ที่ สามจุดหก
ถ้าหลอมหลอมได้เลย
นะครับเบาเบามากนะครับเบามาก
เออเออ
ก็เดี๋ยวคุณแม่นะครับ อยากถ้าเขาดูหลอมเนี่ยเขาจะเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่น่าจะเห็นอะไรเดี๋ยวคุณแม่ไปนะ
เดี๋ยว เป็นจริงเหรอ
คุณแม่ไปแทนนะครับ สามจุดหก
ไม่ถึงสองสององค์เลยอะ
เสียดายไหม สององค์เลยครับใช่สาม
ได้สามจุดหก
ในสามจุดหกเองอะนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมเก็บคืนพระให้คุณแม่ก่อน นะครับเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะนะครับ เลี่ยมพลาสติกไว้นะ ที่ผมประเมินให้ก่อนมาเนี่ยผมไม่เห็นพระเลยนะ
ค่ะ
ที่ผมที่โทรมาหาผมหลายรอบมากแบบว่าเออจำนำไว้สี่พันอะไรเงี้ย อ่าพี่นโม เอ่อหนูจะขายได้กี่บาท ทั้งๆที่ผมไม่เห็นพระไม่เห็นอะไรอะเนาะแต่ก็ให้เอามาดูก่อนนะครับให้เอามาดูก่อน มันอาจจะเกินแต่ถ้าน้องตั้งไว้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่าเพราะว่ามัน เอ่อมันยากที่จะถึงนะนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะขอให้ได้กำไรขอให้ได้ส่วนต่างเยอะๆอ่ะคุณแม่นะครับเดี๋ยวนำไปหลอมนะครับ
ค่ะ
ดูอยู่นะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
หกโมง
หกโมงเช้า
หกโมงเช้า นี่โอ้โห มาตั้งแต่หกโมงเช้านี่บ่ายจะบ่ายสองแล้วอ่ะกินข้าวยัง ยังไม่กินข้าวเลยเหรอ
กินกินกินในรถมากินข้าวเหนียวมา
กินในรถข้าวเหนียวห่อหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวมันมีร้านข้าวอยู่เดี๋ยวเรารีบทำเนาะจะได้ไปกินข้าวนะเดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือให้นะโอเคไหม
จ้า
อ่าโอเค สามจุดหก นะครับเดี๋ยวไปหลอมนะครับที่จุดหลอมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาวนั่งครับ
ที่นั่น
ตอนนี้ คุณแม่ไปดูหลอมมาแล้วนะคุณแม่นะ อารมณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
เออ
ตอนหลอมนี่เสียดายไหม
ตอนนี้ก็เสียดาย
เสียดาย
ว่าทำไม่นาน
ทำไว้นานแล้วอืม เอาอย่างนี้นะ ก็คือเป้าหมายเรานะครับ หนึ่งหมื่นบาทแต่มันยากมากๆนะมันยากมากๆเพราะว่าเราจำนำได้ สี่พัน เองนะครับแล้วน้ำหนักมันแค่ สามจุดหก กรัมนะครับเปอร์เซ็นต์ทองที่หลอมออกมาได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ นี่ก็นั่งรถกันมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายกันอีกนะครับหลอมออกมานะครับคราบเทียนหายคราบสกปรกหายไปเหลือ สามจุดสี่แปด กรัม เดี๋ยวผมจะคิดเงินแล้วนะ สามจุดสี่แปด คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยฐานทองคำวันนี้ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ ได้เท่านี้เอง แม่
จ้ะ
ได้ แปดพันสี่ ได้ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทจากไถ่ถอนมา สี่พัน
ค่ะ
น้องสาวรู้สึกยังไงบ้าง
โอเค
โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะได้อยู่นะ นะครับค่ารถผมดูแลให้นะครับผมจะให้สมหวังเลยผมให้หมื่นหนึ่งเลย
ขอบคุณสาธุค่ะขอบคุณ
นะผมให้หมื่นหนึ่งเลยแล้วก็มีคนไปส่งมีคนไปส่งอ่าเดี๋ยวคนมารับไปส่งนะแต่ก่อนก่อนที่จะไปไปกินข้าวก่อนเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวผมเป็นเจ้ามือเองไปได้เลยเดี๋ยวผมจะบอกเขา
สาธุค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวให้อิ่มแล้วค่อยกลับนะครับ
ค่ะ
สั่งได้เต็มที่
ค่ะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นอร่อยมากฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
นะครับคุณแม่มาที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ
ดีใจอยู่นะไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราหาใหม่ได้เนาะยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพลูกไว้ก่อน เนาะ
ดีใจเจอพี่นะโม
อืมถึงแม้จะไม่เห็นหน้ากันก็ดีใจใช่ไหม
เห็นไหมพี่อยู่ไหนใจพี่เห็นไหมพี่พี่อยู่ไหน
อ่ะ
อืม
นี่เก้าปีนะ
ใช่
โอ้โห
เขาเขาเริ่มเห็นบ้างนะสักสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อื
จากจากที่มืดไปเลยอ่ะจากที่หมอจะถอดออกออกแล้วให้น้องเสียไปเลยอ่ะ
ม เอาเหรอ
ใช่
ค่ะหนูเจออาจารย์ที่ลาดบัวหลวงรักษามาเก้าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกว่าเอางั้นขอน้องกลับมาได้
อืมอืมอืม
มาฟื้นฟื้นขึ้นมาแบบ สมองดีมาก
สมองดี
คิดเลข ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยบอกว่าเขาเรียกอะไรคุณเรียกอะไร
อืม
เขา ให้ไปขายทุเรียนให้เขาให้ทุเรียนกินฟรีทั้งสองสามลูก
อ๋อเหรอ
เขากดเครื่องคิดเลขไม่ทัน
อ๋อโอเคโอเค ดีแล้วครับดีแล้วครับเนาะเอาอย่างนี้นะทุกอย่างดูแลให้ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยนะกับกับลูกนะแล้วก็มีอะไรนะครับ
ค่ะ
เอ่อโทรปรึกษาผมได้นะมีอะไรโทรปรึกษาผมได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ก็เป็น เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ ยินดีมากๆที่มาหากันสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันครับ เจอกัน
หนูฟังเสียงพี่เหมือนการ์ตูนเลยในโทรศัพท์อะ
เหรอ
ในคลิปอะ ไม่เหมือนเสียงตัวจริงเลย
อ่า ตัวจริงก็จะพูดช้านิดนึงเพราะว่าในโทรศัพท์มันจะต้องเร่ง speed
นะโมแปลว่าอะไรนอบน้อม
มันจะได้ ครับ
นมัสการ
ครับนะโมแปลว่าผู้นอบน้อมครับ
ค่ะ
รู้ด้วยนะ
ค่ะ
รู้รู้โอเคครับไว้เจอกันนะโอกาสหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ